You make me feel so.
ฮัลโหล test สวัสดีครับ ตอนนี้คุณกำลังอยู่ช่อง HALLCOOLGAMER ตอนนี้เรามาอยู่หน้า เลือกฮีโร่ที่จะเล่นกันนะครับผมได้ตำแหน่ง jungle แหละ เขาแบนฝั่งผมแบนมูลาด วีล่า เอลสุ ฝั่งนู้นแบนทูเลน ยูเอแล้วก็ฟอเรนติโน ผมได้ป่า เล่นตัวอะไรดีเนาะ เดี๋ยวผมให้ทีมผมเลือกก่อนดีกว่าครับ ว่าจะเล่นตัวไหน แต่ไม่มีใครขอมาเลยว่ะ เอาละ อันนี้โป้ปะ ขอให้ก่อนละกัน เทล เวเลสลอเรียเวเลสล้วง เนดอไม่ไหวเนดอไม่ไหวไม่ไหว โตโร่ด้วย เป็นฮีโร่เป็นโตโร่ด้วย โดนกัน จับไปดิ ด้วงแบกได้ทุกแรงครับผมมั่นใจ แบกได้ แบบว่าแรงแต่ส่วนใหญ่แรงคอนสูงๆก็ ไม่ค่อยมีคนเล่นนะ อันนี้มัน แรงแบบระดับกลางๆนะครับผม เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปดูกันในเกมกันเลยครับว่า ด้วงของผมหรือ Kriknak มันจะโหดสักแค่ไหน โอเคครับผมก็ตอนนี้เราก็อยู่ในเกมกันแล้วนะครับผม เอาละ ด้วงของผม จะเป็นอย่างไรเนาะเกมนี้ฝั่งผมมีบอลดัมนะครับผมน่าจะเป็นโล offlane จะเป็นลิปโป้เลนกลางก็จะเป็นคิกซี่นะครับ ส่วนเลนแอสซาดากอนก็จะเป็นไฮยาเตะ เจอกับฝั่งนู้นก็จะเป็นเทวนาปาผมก็จะเจอเอมิลี่นะ เวเลสเจอ offlane กับลิปโป้ โลก็เป็นโตโร่โตโร่นี่ถึกนะครับผม แบบว่าถึกจัดเลย late game อะทั้งต้นเกมทั้ง late แต่ถ้าเกิดมันไม่สี่ก็พอไหวอยู่นะ เอาละลิโป้ไปเวทแล้วไปเวทเลสฝั่งนู้นแล้วยังไงจังหวะนี้แล้วเลสฝั่งเราจะหายไหม ยัง เอาละ
Our Slayer Lane tower is under attack.
บอดัมโดนเก็บไปแล้ว ด้วยเวเลส แล้วยังไงแต่ริโป้ได้บูทไอ้เวเลสฝั่งนู้นมานะ ไอ้เลนล่างเหมือนจะมีไฟเกิดขึ้นนะครับผม เอาละเทลซอยไอ้เวเลสจะใส่นะน่ะ เหมือนจะใส่ เดี๋ยวผมขอปาก่อนละกัน เพื่อนใจเย็นเพื่อน เลนกลาง2-2-1นะ2-1เลนกลาง2-1ริโป้ยังไหวอยู่นะ ไหวริโป้ไหวไหวดีไหวชิวริโป้เก็บไปแล้วริโป้เก็บเราเลี้ยวไปแล้ว บอดัมเจอกับ ไหว ผมมาแล้วผมสี่แล้ว ใจเย็นนะ ไอ้เต้ใจเย็นกลับบ้านก่อนก็ได้เดี๋ยวผมไปให้ เนี่ยด้วงทุกคนผมว่ามันน่าจะได้ทั้งต้นและทั้งเลทเลยนะ เดี๋ยวผมขอป่าก่อนเดี๋ยวเราเรียกต้องมาเราเรียกต้องมาตัวตบหนึ่งทีเอาดิมาดิ เอายังไง มีของก็ตายเราเรียก เดี๋ยวผมขึ้นไปเอา dark ก่อนนะ ถ้าใครเล่นป่าก็เอา dark ดีที่สุดนะครับผม แต่บนเหมือนจะมีไฟเกิดขึ้นช่วยริโป้ก่อนริโป้ดูเรื่องนี่มาตบ ไม่รอด เดี๋ยวเอ็มนี่มาชิบหายแล้ว ริโป้มึงอย่าบวก เอาสวนดิเฮ้ย หลวงปู่รอดนะ อภินิหารหลวงปู่เข็มก็มาแล้ว ไม่ได้แดกคูล็อก ในล่างเหมือนมีไฟเกิดขึ้นหรือเปล่า ถ้าแต่ป่าซ้ายหนึ่งตายหนึ่งโอเคน่าอยู่ไหว ไอเทลมันโลนะ ไอเตะน่าจะไหวนะเลนล่างอะอยู่กับคิกซี่นะ คิกซี่นี่ก็เป็นตัวที่แบบในแรงค์แบบสูงๆเขาก็เล่นกันนะครับผม มันช่วยตันได้อะคือแบบมันช่วยเพิ่มได้เยอะแต่น่ารำคาญอะ อย่าตันอย่าตันตัวเซเนียลก็เหมือนกันก็น่ารำคาญเลย เดี๋ยวผมเอา dark ก่อนใจเย็นนะ ล่างเหมือนจะมีบวกริโป้ช่วยผมหน่อย สวยริโป้สวยไปละไปกลางให้ ล่าง2-1 2-3เอาเรียกอยู่ล่างใช่โอเคเอมลี่หายนะ ผมว่าไปฟาร์มบัวลงไปลงล่าง เอาเรียกไปแล้ว ไหวอยู่ไหวอยู่เกมนี้ ร่วงกับผมมาไหวอยู่แต่ตัวคนอื่นนะไหวหรือเปล่าไม่รู้นะไอ้เราเรียกน่ะเหมือนจะลงมาเติมล่างนะผมเห็นอยู่แบบ เอ็มลี่ก็ได้มาล่างเนี่ยมาละ มาละ ล่าง3 3 4แต่เอมิลี่หายนะ น่าตบจังวะ เอ็มนี่ไปไหนวะเดี๋ยว โหจริงด้วย ใส่ล่าง ใส่ล่างแล้วหนึ่งเพื่อเหมือนจะมีไฟเกิดขึ้น สวยนะสวยนะคุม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 สวยได้หมดนะได้หมดนะเก็บได้หมดนะ ไหวไหวชิวไหวชิว แทงก็ได้แทงก็ได้เข้ามา ไหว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 ชิวไหวชิวไหวชิวได้ป้อมด้วยนะ ล่างเล่นได้เนี่ยเอ้ยแต่คีบหมดว่ะเอ้ยได้อยู่ไม่เป็นไรไอ้มังกรเอาเดี๋ยว 4 นาทีแล้วป้อมได้นะพี่โป้ไม่สนบนเลยว่ะชิบหายแล้ว แตกกันนะ พี่โป้เพื่อน เฮ้ยเทวยาเทว แตกซะ พี่โป้ไม่สนบนเลย เฮ้ยใจกล้าเกินกลับกันอย่างนั้น เอาละ จะไปฟาร์มต่อเขาไม่ไหวแล้ว ต้องผมช่วยล่างนะ มีเทลซอยอยู่ เทลตบเทลก่อน ลงหลังได้เปรียบตายซะ อ้าวเอมิลี่ไม่ช่วยเพื่อนเหรอจ๊ะ เป็นไหนเหรอจ๊ะน้องสาวอันนี้อันนี้ จะสวนหรือเปล่า เอาเรื่องเถอะ เอาแหละ ปล่อยให้ยาเตะตายด้วย 2-1เพื่อนใจเย็นนะ แต่เราเรียกหมดแล้วนะติ แดด1แดด2แดด3เฮ้ย เอาจริงผมควรเข้านะผมออก ไอ้ไฮยาเตะมันเหมือนโลโลด้วย เอริโป้ยืนไหวอยู่ เกมนี้ก็จะแบบง่ายๆนะใครเล่นหยิบด้วงมาเหมือนผมก็ได้นะ แต่ต้องดูแบบดูทีมฝั่งตรงข้ามด้วยว่าเขาเล่นตัวอะไรกันนะ อย่างด้วงเนี้ยถ้าจะเปิดพิกก่อนก็ อาจจะโดนซิลตัดได้ เพนอ่ะก็แพ้ทางอยู่นะ ได้เนี่ยได้เนี่ยได้เนี่ยได้เทลเนี่ยเทล เฮ้ย โอ้โห สวยจัดสวยจัด อย่าหาทำ แต่จริงๆเวลาผมเล่นลมผมก็อาจจะเพื่อด่าไปครับ เราจะคุมแบบช็อตเจาะเอ้ยตบแล้วนะจะตบแล้วนะเบ๊ะเออเรียบร้อยแม่งขัง เออเยี่ยม เดี๋ยวเอมิลี่อยู่ไหนวะดาร์กได้อยู่ โซโล่ได้โซโล่ได้ดิปโป้ตาย ไปยืนไหวยืนไหวเพื่อน 5-0แล้วเห็นปะช่วงนี้คือฟาร์มไปเรื่อยๆเลยนะครับทุกคน มันเก็บแล้วเก็บออกเจได้อะไรก็เก็บได้ เก็บอะไรได้เก็บนะครับ ถ้าเกิดว่าแบบ จังหวะแบบเก็บอยู่แล้วเพื่อนบวกเราต้องเลือกเอานะอย่างเงี้ยไปเลย มันจะเห็นหรือเปล่า เฮ้ย เฮ้ยอย่าไปกลัวนี่เป็นตายเกิด เอาใช้หน่อยแล้วล่าง4ตัว เราแทงไม่อยู่ด้วย หายละ ไอ้เตะกู เดี๋ยวต้องไปตบก่อนนะ ไหวปะวะ เฮ้ยตัวอะไรวะเมื่อกี้กูตบใครวะอ้าวชิบหาย เฮ้ย เอาว่ะเทล ไอเด็กนี่มันเอาไอเด็กนี่มันเอา โอ้ยไอนี่มันเอาด้วยมันเอาผมแล้ว
Dragon and Slayer have evolved.
เอาละเอมิลี่ออกคีด้วย มาละเกิดมาละ ได้เวลาฮีโร่แล้วแต่ผมเอาจริงแล้วนะ เราตายสองประมาณตายหนึ่งโอเคไว้ สองกลางสองกลางสอง เรียกอันตีเราเรียกอันตีเราจังหวะเรียกสวยเนี่ย ตาย คุมสวยคุมสวยเนี่ยจังหวะเนี้ยโคตรสวยเลยไปได้โดด ว่าละ พวงสวรรค์พวงสวรรค์เหรอพวงสวรรค์พวงสวรรค์เหรอฮะเอายังไงเอาดิ พวงสวรรค์เหรอไอเลสน่าจะไปนะไอนั่นอยู่ไอเทลน่าอยู่เลส โอเคไอ้นั่น มันไม่มีใครช่วยดิปโป้ด้วยนะ ได้อยู่ได้อยู่ไหวไหวไหว เฮ้ย จังหวะนี้ปล่อยบนก่อน ฝั่งเขาตายสามนะ แล้วเนี่ยขึ้นมาผมละสองตัว เอมลี่ขึ้นเทลสามตัว สวยได้เนี่ย สวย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 เลยยกสวยเลยสวยได้ต่อเนี่ยได้ต่อเนี่ย พี่ขอน้องพี่ขอ double kill ไปแล้วเอ้ยจ้าจ้าจ้าเออ ไม่น่าลืมดูเบเลสแม่งเกิด
An ally has been defeated. An enemy has been defeated. An ally has been defeated.
โอเค เอาละครับผมเกิดมาละผมเกิดมาละ ไหนดูก่อน ตายซะ มาเดี๋ยวเอ็มดี้ใส่ไปติ รอจังหวะรอจังหวะผมรอจังหวะรอจังหวะเล่นรอจังหวะโอเคหมดแล้วรอจังหวะรอจังหวะเนี่ย ถ้าแบบว่าเรารู้ skill ทุกๆตัวนะก็จะแบบรอจังหวะได้แบบสวยๆเลยนะครับผมสามารถแบบ ดัน rank ไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะใครจะเล่น rank อ่ะ เนี่ยผมแนะนำด้วงนะใครจะป่าแนะนำด้วงเป็นตัวที่แบบดีที่สุดแล้วนะผิด แต่ว่า อันนี้เอาไว้แบบ แบกแบบพวกไต่ rank พวก rank ได rank commander นะขึ้นคอนแต่พอแบบไปคอนขึ้นไปเรื่อยๆขึ้นไปคอนอ่ะก็แบบอาจจะเจอพวกลิงเนี่ยคนเล่นเยอะอยู่นะ ลิงมูลา แต่ผมมีตายเกิดนี่ว่ะจะ12 นาทีนี่ว่ะ เดี๋ยว เอ็มนี่น่าจะเอาร่าง3ตัวเราจังหวะแป๊บนึง จังหวะเสียบใส่ สอดสอดเอ้ยสอดอะไรวะโซโล่ เนี่ยตัวถ้าไม่มี skill ใช่ไหมรอ skill ผมแนะนำรอ skill แล้วก็ยัดใส่นี่เลยยัดใส่เลยโอเคไหมครับทุกคนทุกคนดูผมเป็นตัวอย่างจากนั้นยังไงปล่อยเลย ปล่อยเพื่อนไปแล้วเฮ้ยเป็นอาจารย์ตีใส่ผมแน่รู้ทัน แต่ละโดนไม่ต้องไหวนะไฮยาเตะ เนี่ย นี่เป็นไงยึกยักยึกยักอ่ะ เดี๋ยวตัวเดียวปะโอเค ไอ้แต่ตายเกิดหมดแล้วเลยว่ะ ไปเพื่อนเรากลางไปเอาล่างให้ เอาเลือกเอาเบเลสจบนะ จบนะเฮ้ย อันนี้เล่นเป็นอันนี้เล่นเป็น อันนี้เล่นเป็นเล่นเป็นเอเวเรสเนี่ย มันเล่นเป็น เราจังหวะ โบใส่เนี่ยสัก จบแล้วแหละ น่าจะจบแล้วแหละเกมเนี้ย เฮ้ยเวเลสเอาเรื่องนะเนี่ย มีกิฟด้วย เอารถคูดดาว ซาโล ดูคิซี่เดี๋ยวยกเอายกเอา ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวผมแก้เกมให้เดี๋ยวผมพาไปชนะเลย จบเกมนี้จบไม่เกิน15 นาที มาละบินละพี่ด้วงเราบินละ3 2 1ตบหมดตีไปดิ มาเหอะเดี๋ยวใครว่าเอมิลี่ปะรอจังหวะ แค่รอจังหวะ โอ้แม่งถึกเกินว่ะ ไม่บวกแล้วไม่บวกแล้ว <laughs> ไม่จบ15 นาทีแล้วเจอตัวเห็นนะโคตรเกรียนตัวโล่ถึกชิบหาย ไอเทลจะไปเอา เลฟป่ะวะ ถอยดิเทลถอยดิ โอเคมึงหมดแล้ว อันนั้นแหละ เอาเดี๋ยวดาวดินี่พอทุกคนแบบตายเกิดได้ตายเกิดแล้วก็มาซื้อเคียวล่วงหน้านะ สับของไวถ้าใครสับไม่ทัน ไอไฮยาตู เฮ้ยชิบหายเอมิลี่ มันไล่ปะวะ มันไล่จริงวะ เวเลสอยู่กลาง ไม่กูยังไม่เสียเคียวเฮ้ย ชิบหายละ
An enemy has been defeated. An ally has been defeated.
ลงมาใส่หน้ากูหรอก ไม่สู้กับมึง
An enemy has been
โอ้กดคิวไม่ติด
Shut down.
ไหวอ่ะดิโป้ โบบะโบบะบาจิงโกะ
Enemy has been
เรียบร้อย
Infinite Slayer has appeared.
กดเคียวไม่ติดโคตรเซ็งเลย
Final battle.
เอ้ยจริงๆจบได้ไปจบกันเถอะ เนี่ย บอกไม่เกิน15 นาทีนี่รอบไป15 นาทีนิดๆแล้ว เอาใหม่ทุกคนเอาใหม่เดี๋ยวผมแก้เกมให้ใหม่ เอาละทุกคนเดี๋ยว ไทเกิดหายด้วยวะ จบดีกว่ารีบจบดีกว่า ไหวไหวแล้วไหวไหวไหวชิวไหวชิว ไอ้เด้งเหรอ
Has been defeated. Our Infinite Slayer is pushing. You have defeated an enemy.
โอ้
An enemy has been defeated. Enemy double kill.
เชี่ยเอมิลี่โอ้โหไอตัวเบเลส ทิปโป้มาช่วยทัน
An enemy has been defeated. An ally has been defeated. Double kill.
หมดตีลิโป้แบกจบแล้วจ้า
Triple kill.
ตุลา ไปแล้วเดินหน้าพร้อมรถถังทัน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  เอาละไม่รอละบอลตั้งกูเข้าไปก่อนละ จังหวะนี้ไงลิโป้กูซอยบ้านไหม จะซอยบ้านหรือจะตีคน เรียบร้อย จบข่าวไม่ต้องเดินหรอกผม โอเคครับผมทุกคนก็เป็นยังไงกันบ้างครับผมกับเกมนี้ ก็ผมก็ขอแนะนำ ด้วงนะครับผม ก็ทุกคนก็สามารถนำด้วงตัวนี้ไปหยิบเล่นกันได้นะครับผมใน rank Diamond ถึง Commander หรือจะแบกโกถึง ใดก็แล้วแต่ทุกคนนะครับผม ก็วันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า อยากให้ผมเล่นตัวอะไรก็คอมเมนต์มาใต้คลิปนี้เลยนะครับผม แล้วเจอกัน บาย